เมื่อโจเหลียงหยุนเห็นข้อความนี้เขาเดาได้ทันทีว่าข้อความนี้ต้องถูกส่งโดยเย่เฉินเย่เชนได้รับความช่วยเหลือจากครอบครัวเฟในสหรัฐอเมริกาและสมาชิกหลักของครอบครัวโรธชิลถูกควบคุมโดยเขาและง่ายต่อการรับหมายเลขโทรศัพท์มือถือของเขาเพียงแต่ว่าโจเหลียงหยุนไม่ได้คาดหวังว่าเย่เฉินซือจะแม่นยำขนาดนี้ไม่นานหลังจากที่โทรศัพท์ของเขาเปิดอยู่ก็มีข้อความมาจากเขาเมื่อนึกถึงสิ่งนี้เขาอดไม่ได้ที่จะแอบสงสัยว่าเป็นไปได้ไหมว่าอาจารย์เย่อยู่ใกล้ๆโจเหลียงหยุนเดาถูกเป็นเพราะเย่เฉินได้ยินการสนทนาระหว่างคนหลายคนและรู้ว่าโทรศัพท์มือถือของโจเหลียงหยุนเปิดอยู่ดังนั้นเขาจึงขอให้หลินว่านเอ๋อซึ่งอยู่ห่างไกลในหัวเซี่ยส่งข้อความนี้ถึงโจเหลียงหยุนด้วยหมายเลขเสมือนที่ไม่สามารถติดตามได้เพื่อส่งสัญญาณไปยังโจเหลียงหยุนและบอกให้เขารู้ว่าเขาจะช่วยเขาได้อย่างแน่นอนหากโจเหลียงหยุนยังไม่เต็มใจที่จะออกจากสหรัฐอเมริกาเมื่อไม่กี่นาทีที่ผ่านมาตามความคิดของเขาเนื่องจากเขาถูกตัดสินว่ามีความผิดทางอาญาเขาจะต้องรับโทษในสหรัฐอเมริกาแล้วกลับไปที่จีนอย่างสะอาดหลังจากได้รับการปล่อยตัวจากคุก แต่ตอนนี้สถานการณ์แตกต่างกันผู้พิพากษาได้กล่าวโทษเขาด้วยตนเองเขาสามารถออกจากสหรัฐอเมริกาได้ตลอดเวลาและเขาจะไม่ถูกเรียกเก็บเงินในฐานะผู้ลี้ภัย ดังนั้นเขาจึงตอบกลับทันทีด้วยข้อความนั้นเรียบง่ายเพียงสองคำขอบคุณเขายังรู้ด้วยว่าแม้ว่าจะไม่สามารถติดตามหมายเลขของอีกฝ่ายได้แต่เนื้อหาของข้อความถูกเก็บไว้ในเซิร์ฟเวอร์ของบริษัทสื่อสารอเมริกันและโรธชายและคนร่ำรวยและมีอำนาจอื่นๆสามารถเข้าถึงข้อมูลได้ตลอดเวลาดังนั้นคำตอบของเขาจะต้องไม่เปิดเผยข้อมูลเล็กน้อยที่เกี่ยวข้องกับเย่เฉินหลังจากตอบกลับข้อความโจเหลียงหยุนก็วางมันไว้ในโทรศัพท์มือถือของเขาและพูดอย่างเหนื่อยหน่ายเล็กน้อยขอบคุณสำหรับความพยายามของคุณในวันนี้แต่เนื่องจากตอนนี้ฉันพ้นโทษแล้วโปรดออกไปทั้งหมดฉันต้องการพักผ่อนคนเดียวเมื่อเห็นว่ามันสายไปแล้วหัวหน้าผู้พิพากษากล่าวว่าโอเคคุณโจคุณมีการพักผ่อนที่ดีก่อนและหลังจากที่คุณได้พักผ่อนอย่างเต็มที่ในเรื่องขององค์การปรองดองแล้วให้ทนายความโรชิลพูดคุยกับคุณหรือให้ครอบครัวโรชิลพูดคุยกับคุณโดยตรงโจเหลียงหยุนไม่อยากคุยกับเขาอีกต่อไปเขาจึงพยักหน้าและพูดว่าโอเคเรามาคุยกันอีกวัน หัวหน้าผู้พิพากษาและผู้ติดตามของเขาจึงลางานและบุคคลที่รับผิดชอบ FBI ก็หยิบกระดาษแผ่นหนึ่งออกมาและพูดกับโจเหลียงหยุน นายโจโปรดลงนามในเอกสารนี้เพื่อพิสูจน์ว่าชีวิตและสุขภาพของคุณไม่ได้ถูกคุกคามแต่อย่างใดในระหว่างกระบวนการทั้งหมดของคำสั่งของเราเพื่อปกป้องความปลอดภัยของคุณ โจเหลียงหยุนพยักหน้าหยิบปากกาขึ้นมาเขียนชื่อของเขา FBI ที่เหลือเริ่มเก็บอุปกรณ์และวางแผนอพยพภายใน 10 นาทีตอนนี้โจเลียงยุนพ้นผิดแล้วและเขาไม่มีข้อคัดค้านอื่นๆต่อการถอนตัวของ FBI ความกังวลด้านความปลอดภัยครั้งต่อไปของเขาไม่เกี่ยวข้องกับ FBI ในขณะนี้ชายผู้ภักดีและกล้าหาญของวอร์ดปี 1707 ได้เริ่มเตรียมพร้อมในความเห็นของเขาตราบใดที่ FBI อพยพมันจะเป็นเรื่องง่ายที่จะจับโจเหลียงหยุนด้วยตัวเองตราบใดที่เขาควบคุมเขาและพาเขาไปที่ดาดฟ้าและส่วนที่เหลือจะถูกส่งมอบให้กับเฉินจือหมินเพียงแค่คิดเกี่ยวกับเรื่องนี้เฉินซิมินทำลายซอฟต์แวร์ของ King Society และส่งข้อความถึงเขาซึ่งอ่านว่าลุงจงหยงลูกน้องของเขาได้เตรียมการเฮลิคอปเตอร์จะลงจอดที่ชั้นบนสุดของโรงพยาบาลในภายหลังและฉันได้ซื้อเพื่อนของปีเตอร์โจด้วยเพื่อให้ปีเตอร์โจคิดว่าเฮลิคอปเตอร์ถูกจัดเรียงโดยเพื่อนของเขาและหลังจากเฮลิคอปเตอร์ลงจอดเขาจะไปที่ชั้นบนสุดคุณติดตามเขาและดูการเปลี่ยนแปลงถ้าเขาสังเกตเห็นความผิดปกติคุณจะจับเขาโดยตรงบนเฮลิคอปเตอร์ ซองหยงโบตอบกลับด้วยข้อความด้วยความประหลาดใจมันง่ายขนาดนั้นเลยเหรอ เฉินจือหมินตอบว่าถูกต้องมันง่ายอย่างนั้นลุงจงหยงตอบอย่างสงสัยอะไรทำได้ง่ายขนาดนี้ทำไมพระเจ้าอังกฤษต้องให้คุณและฉันทำงานร่วมกันด้วยความสามารถของคุณคุณสามารถทำได้คนเดียว เฉินจือหมินตอบว่าสิ่งที่คุณพูดคือถ้าทุกอย่างเป็นไปด้วยดีถ้ามีอุบัติเหตุอยู่ตรงกลางด้วยความสามารถของผู้ใต้บังคับบัญชาเขาอาจไม่สามารถเข้าใจผิดได้หัวใจของลุงจงหยงค่อนข้างไม่มั่นคงเขายังไม่เชื่อว่างานนี้จะสำเร็จได้อย่างง่ายดายดังนั้นเขาจึงเตือนตัวเองในใจว่าคุณต้องจับตาดูคนที่นามสกุลโจและคุณต้องระมัดระวังและระมัดระวังเกี่ยวกับสภาพแวดล้อมโดยรอบและต้องไม่มีข้อผิดพลาดและความผิดพลาด ไม่กี่นาทีต่อมาเฮลิคอปเตอร์ก็ลงมาจากท้องฟ้าและลงจอดอย่างแน่นหนาบนพื้นยางมะตอยที่ชั้นบนสุดของโรงพยาบาลแมนฮัตตันในห้องนักบินของเฮลิคอปเตอร์นอกเหนือจากนักบินแล้วยังนั่งเฉินจือหมินตามคำขอของเย่เชนเฉินซิมินขับรถไปพบกับนักบินล่วงหน้าจากนั้นมาถึงหลังคาของโรงพยาบาลแมนฮัตตันโดยเฮลิคอปเตอร์ทันทีที่เฮลิคอปเตอร์ลงจอดเชนซิมินพูดกับนักบินว่าเฮลิคอปเตอร์ไม่จำเป็นต้องปิดคุณไปก่อนฉันจะรอที่นี่นักบินถามด้วยสีหน้างวยนายเฉิน ท่านคุณบินเฮลิคอปเตอร์หรือไม่เชนซิมินพูดเบาๆเรื่องไร้สาระถ้าฉันไม่ทำทำไมฉันถึงปล่อยให้คุณไปก่อน นักบินไม่ได้เป็นสมาชิกของ Breaking Clearance Society เขาเป็นเพียงนักบินของบริษัทการบินทั่วไปที่แอนเจียเป็นเจ้าของและบริษัทที่เขาทำงานให้และเฮลิคอปเตอร์ที่เขาบินล้วนเป็นทรัพย์สินของแอนเจีย ยิ่งไปกว่านั้นบริษัทการบินทั่วไปแห่งนี้อยู่ภายใต้การบริหารของเชนซิมินมาโดยตลอดดังนั้นนักบินจึงไม่กล้าขัดขืนเขาดังนั้นนักบินจึงรีบพูดว่าโอเคนายเฉินแล้วฉันจะออกไปก่อนคุณสามารถโทรหาฉันได้ตลอดเวลาถ้าคุณมีอะไรด้วยเหตุนี้เขาจึงถอดหูฟังตัดเสียงรบกวนโบกมือให้เฉินจือหมินภายใต้เสียงคำรามของเฮลิคอปเตอร์เปิดฟักและกระโดดลงเสียงคำรามของเครื่องยนต์เฮลิคอปเตอร์ทำให้ชายผู้ภักดีและกล้าหาญบนชั้น 17 ให้กำลังใจจิตวิญญาณเขารู้ว่าโจเหลียงหยุนอาจกำลังจะจากไปที่นี่ดังนั้นเขาจึงมุ่งความสนใจไปที่โจเหลียงหยุนในวอร์ด 1701 เพราะกลัวว่าจะมีบางอย่างเกิดขึ้นกับบุคคลนี้ในเวลานี้ FBI ยังได้บรรจุอุปกรณ์และกำลังเตรียมอพยพทีละคนเย่เฉินรู้ดีว่าออร่าของลุงจงหยงส่วนใหญ่เฝ้าติดตามวอร์ด 1701 และโจเหลียงหยุนในวอร์ดและในกรณีที่มีพลังงานจำกัดมันเป็นไปไม่ได้ที่จะตรวจสอบคนจำนวนมากในเวลาเดียวกันดังนั้นเขาจึงหนีออกจากวอร์ด 1708 ไปที่แผนกฉุกเฉินก่อนแล้วทำซ้ำกลอุบายเก่าปลอมตัวเป็นหมอขึ้นมาจากแผนกฉุกเฉินและตรงไปที่วอร์ด 1701 เมื่อเขากำลังจะถึงวอร์ดปี 1707 เย่เฉินรู้สึกได้ว่าจงหยงป๋อกำลังเฝ้ามองเขาด้วยออร่าของเขาแต่เขาไม่กังวลเพราะเขาเคยข้ามเส้นทางกับจงหยงป๋อมาก่อนและเขาไม่ควรกระตุ้นความสงสัยของเขา ดังนั้นเขาจึงหยุดที่ประตูของวอร์ด 1707 และกระแทกประตูเบาๆลุงจงหยงรีบเปิดประตูจากด้านในและถามเย่เฉินอย่างระแวดระวังมีอะไรผิดปกติไหมหมอ เย่เฉินกล่าวว่าสวัสดีครับคุณเฉินขอให้ฉันส่งผู้ป่วยของ 1701 ไปที่ดาดฟ้าและเขาอธิบายให้ฉันฟังและขอให้ฉันทักทายคุณก่อนโดยบอกว่าเฮลิคอปเตอร์ถูกเตรียมไว้บนหลังคาของอาคารดังนั้นให้คุณไปกับคุณลุงจงหยงขมวดคิ้วและถามว่าเขาพูดอะไรอีกเย่เฉินส่ายหัวฉันไม่ได้พูดอะไรอีกทำไมคุณไม่โทรหาเขาและถามฉันจะส่งข้อความถึงคุณในนามของเขาลุงจงหยงมองไปที่เย่เฉินและเห็นว่าเขาดูไม่เหมือนเขาโกหกเลยเขาจึงคิดว่าทั้งหมดนี้จัดโดยเฉินจือหมิงท้ายที่สุดเฉินจือหมิงได้บอกเขาถึงแผนการเฉพาะในตอนนี้ซึ่งตรงกับสิ่งที่เย่เฉินพูด ในความเห็นของเขาเชนซิมินเพียงแค่ขอให้เขาเข้ามาและส่งต่อคำพูดให้กับตัวเองด้วยวิธีที่คลุมเครือเพื่อที่เขาจะได้เตรียมพร้อมหากคุณจัดการให้ตัวเองและปีเตอร์โจขึ้นเฮลิคอปเตอร์ของเขาในขณะที่ เรื่องนี้ถือได้ว่าเป็นเรื่องของหลักสูตรเมื่อนึกถึงสิ่งนี้เขาจึงพูดกับเย่เฉินโอเคฉันรู้ว่าคุณไปทำสิ่งอื่นๆที่นายเฉินมอบให้คุณเย่เฉินพยักหน้าและหลังจากบอกลาเขายังคงมาที่ประตูของปี 1701 ยืนอยู่นอกประตูเย่เฉินเคาะประตูแล้วพูดว่านายโจเพื่อนของคุณอยู่ที่นี่เพื่อมารับคุณเฮลิคอปเตอร์อยู่บนดาดฟ้าและเขาขอให้ฉันพาคุณขึ้นไปเดี๋ยวนี้โจเหลียงหยุนได้ยินเสียงของเย่เฉินในทันทีดังนั้นเขาจึงรีบเปิดประตูมองไปที่เย่เฉินซึ่งแต่งตัวเป็นหมอและถอนหายใจด้วยความโล่งอกในใจและรีบถามเขาว่าคุณต้องการขึ้นไปตอนนี้ไหมเย่เฉินพยักหน้าและพูดด้วยรอยยิ้มเขากำลังรอคุณอยู่ข้างบนฉันจะส่งคุณขึ้นไปโจเหลียงหยุนพูดทันทีโอเคแล้วมันยากสำหรับคุณ ทันทีหลังจากนั้นโจเหลียงหยุนก็หยิบข้าวของของเขาและติดตามเย่เฉินออกจากวอร์ดและไปยังห้องลิฟต์ทันทีที่เขาเข้าไปในห้องลิฟต์โจเหลียงหยุนต้องการถามเย่เฉินเกี่ยวกับข่าวของอาคารสมบัติซีฟางแต่เย่เฉินไม่รอให้เขาพูดและยื่นโทรศัพท์มือถือให้เขาโดยตรงพร้อมสายคำพูด โจเหลียงหยุนหยิบมันขึ้นมาอ่านข้อความยื่นโทรศัพท์ให้เขาทันทีและในเวลาเดียวกันก็ทำท่าทางโอเคกับเขาด้วยสีหน้าที่มั่นคง อีกด้านหนึ่งทันทีที่ทั้งสองคนเข้าไปในลิฟต์ด้วยเท้าหน้าซองยงโบเดินออกจากวอร์ดด้วยเท้าหลังรีบไปที่ห้องโถงลิฟต์และขึ้นลิฟต์อีกตัวไปที่ชั้นบนสุดเมื่อเขามาถึงดาดฟ้าเย่เฉินได้นำโจเหลียงหยุนขึ้นเฮลิคอปเตอร์แล้วเย่เฉินยืนหยัดแรงลมขนาดใหญ่ของใบพัดเฮลิคอปเตอร์และขนส่งโจเหลียงไปยังช่องเฮลิคอปเตอร์โจเหลียงหยุนกำลังจะขึ้นไปแต่ทันใดนั้นก็ตระหนักว่ามีบางอย่างผิดปกติและรีบตะโกนใส่เย่เฉินด้วยเสียงเครื่องยนต์ขนาดใหญ่นี่ไม่ใช่เฮลิคอปเตอร์ที่เพื่อนของฉันจัดให้ เย่เฉินยังตะโกนนายโจนี่จัดโดยเพื่อนของคุณคุณรีบไป ไม่ โจเหลียงหยุนส่ายหัวอย่างมั่นคงและพูดว่าเพื่อนของฉันไม่ได้จัดไว้ ฉันเอารถไปเองดีกว่า ด้วยเหตุนี้เขาจึงหันไปและกำลังจะจากไป ลุงจงหยงที่ขึ้นมาข้างหลังเห็นว่าโจเหลียงหยุนกำลังจะขึ้นเฮลิคอปเตอร์ แต่จู่ๆก็หันหัวกลับและตระหนักว่าโจเหลียงหยุนต้องสังเกตเห็นอะไรบางอย่าง อย่างไรก็ตามในเวลานี้แม้ว่าโจเหลียงหยุนจะสังเกตเห็นแต่ก็ไร้ประโยชน์ ในสายตาของลุงจงหยงเขาเป็นเหมือนมดและเขาสามารถก้าวไปข้างหน้าตอนนี้และนำโจเหลียงหยุนขึ้นเฮลิคอปเตอร์ได้อย่างง่ายดาย ดังนั้นเขาจึงไม่ลังเลที่จะเดินไม่กี่ก้าวอย่างรวดเร็วและเดินขึ้นไปพบกับโจเหลียงหยุนปิดกั้นโจเหลียงหยุนนอกช่องเฮลิคอปเตอร์ โจเหลียงหยุนเห็นว่าถนนข้างหน้าถูกปิดกั้นและถามทันทีว่า คุณเป็นใคร ลุงจงหยงยิ้มเล็กน้อย นายโจถ้าคุณไม่อยากตายแค่ตามฉันไปที่เฮลิคอปเตอร์ หลังจากนั้นเขาก็ไม่รอให้โจเหลียงหยุนตอบโต้และเหยียดมือออกทันทีโดยตั้งใจจะจับโจเหลียงหยุนขึ้นเฮลิคอปเตอร์โดยตรง สถานการณ์ปัจจุบันถึงขั้นเตะประตูและจงหอย่งป๋อรู้ดีว่าตราบใดที่เขาพาโจเหลียงหยุนไปที่เฮลิคอปเตอร์งานก็จะเสร็จสมบูรณ์ ดังนั้นในกรณีนี้เขาจะไม่ให้โอกาสโจเหลียงหยุนหลบหนี ยิ่งกว่านั้นเขาไม่ได้พาโจเหลียงหยุนเข้าตาเลยเพราะเขาเห็นว่าโจเหลียงหยุนไม่มีการเพาะปลูกใดๆและคนประเภทนี้ไม่มีความสามารถในการต้านทานต่อหน้าเขาแต่เมื่อลุงจงหยงคิดว่าทุกอย่างเป็นข้อสรุปที่คาดไม่ถึงเย่เฉินซึ่งอยู่ห่างจากเขาไม่ถึง2 เมตรด้านข้างจู่ๆก็ปล่อยออร่าที่แข็งแกร่งมากในทันทีเขาเทออร่าทั้งหมดลงในมือของเขาและรีบไปหาลุงจงหยงในพริบตาด้วยความเร็วที่เร็วที่สุด ความสนใจของซองยงโบอยู่ที่โจเลียงยุนและเขาไม่ได้คาดหวังว่าแพทย์ที่อยู่ถัดจากโจเลียงยุนจะกลายเป็นอาจารย์ที่ซ่อนออร่าของเขาไว้เสมอ ทันใดนั้นวิญญาณที่หวาดกลัวของเขาก็กระจัดกระจายและเขารีบระดมออร่าของร่างกายทั้งหมดเพื่อเตรียมพร้อมสำหรับการต่อสู้ แต่เย่เฉินหลงก่อนและความแข็งแกร่งของเขาแซงหน้าเขา ดังนั้นเมื่อเย่เฉินใช้มือของเขาผสมกับออร่าอันทรงพลังเป็นครั้งแรกเพื่อจับแขนของซองยงโบจากทั้งสองด้านออร่าและร่างกายที่ทรงพลังก็กลายเป็นหนึ่งเดียวเหมือนที่คีบเหล็กที่แข็งแกร่งมากที่ทำจากเหล็กหนีบซองยงโบให้ตาย ซองยงโบตกใจอยู่ครู่หนึ่งและจากนั้นเขาก็ตระหนักว่าเขาได้ตกหลุมพรางของหมอปลอมคนนี้แล้ว เขาตกใจขัดขืนด้วยพลังทั้งหมดของเขาและคำรามเสียงดัง วายร้ายไร้ยางอายคุณกล้าที่จะแอบโจมตีฉันโดยไม่พูดถึงศิลปะการต่อสู้ ฉันจะฆ่าคุณ ด้วยเหตุนี้เขาจึงใช้ออร่าของเขาด้วยพลังทั้งหมดของเขาต้องการหลุดพ้นจากกุญแจมือของเย่เฉิน อย่างไรก็ตามเย่เชนขึ้นมาและควบคุมเขาโดยตรงสิ่งเดียวที่เขาทำได้คือต่อสู้กับเย่เชนแต่เขาไม่ใช่คู่ต่อสู้ของเย่เชนเลยไม่ว่าเขาจะดิ้นรนอย่างไรเขาก็ยังไม่สามารถเคลื่อนไหวได้ เย่เฉินเยาะเย้ยในเวลานี้และพูดเสียงดังในหูของเขาลุงจงหยงใช่ไหม จำไว้ว่าคนที่ส่งคุณไปบนท้องถนนในวันนี้คือเย่เฉินลูกชายของเย่ฉางหญิง ทันทีที่ลุงจงหยงได้ยินสิ่งนี้คนทั้งคนของเขาก็ตกใจทันทีและใบหน้าของเขาถูกปกคลุมไปด้วยเหงื่อเย็นที่ไม่สามารถควบคุมได้ระหว่างสายฟ้าและหินเหล็กไฟเขาตะโกนโดยไม่รู้ตัวเด็กผู้ชายคุณคิดว่าคุณสามารถฆ่าฉันได้ไหมถ้าความแข็งแกร่งของคุณสูงกว่าฉันหนึ่งระดับ ดูฉันเปิดวังยาโคลนหลังจากพูดเช่นนั้นเขาก็เริ่มใช้วิธีการทางจิตของเขาเตรียมเปิดวังยาโคลนเพื่อช่วยตัวเองแต่เย่เฉินเยาะเย้ยในขณะนี้และพูดอย่างดูถูกคุณมีเพศสัมพันธ์กับแม่ของคุณ ด้วยเหตุนี้เขาจึงออกแรงแขนของเขาและเขาก็ยอกร่างของซองยงโบขึ้น ซองยงโบซึ่งกำลังใช้วิธีการทางจิตยังคงประหลาดใจในใจเด็กคนนี้แข็งแกร่งกว่าฉันมากทำไมคุณไม่ต่อสู้กับฉันล่ะฉันยึดมั่นในฉันแล้วนี่เป็นการเล่นที่แปลกประหลาดแบบไหน ทันทีที่เขาพูดจบเขารู้สึกหนาวสั่นอย่างฉับพลันที่ด้านบนของศีรษะราวกับว่าผมที่อยู่ด้านบนศีรษะของเขาหายไปในทันทียุ่งเหยิง ทันใดนั้นเขาก็กลับมาที่ความรู้สึกของเขาและเขาก็ตกใจมากจนเขาเงยหน้าขึ้นโดยไม่รู้ตัว ในทันทีมีอาการปวดหน้าผากอย่างรุนแรงปรากฏว่าโรเตอร์หมุนอย่างรวดเร็วของเฮลิคอปเตอร์อยู่ใกล้มือแล้ว ทันทีที่เขาเงยหน้าขึ้นเขาตัดหน้าผากและกะโหลกศีรษะออก ในขณะนี้เขาตระหนักว่าเย่เฉินไม่เคยคิดที่จะต่อสู้กับตัวเองตั้งแต่ต้นจนจบ เขาจะใช้โรเตอร์เฮลิคอปเตอร์ที่เร็วและคมมีดนี้เพื่อตัดหัวตัวเองโดยตรง แม้ว่าเขาจะแข็งแรงแต่คอของเขาก็ไม่ตรงกับโรเตอร์เฮลิคอปเตอร์นี้ และร่างกายไม่ใช่คู่ต่อสู้ของเย่เฉินในขณะนี้เขาได้แต่เฝ้าดูเย่เฉินยกตัวเองให้สูงขึ้นเรื่อยๆ เขาตกใจมากเขาล้มลงและตะโกนในวินาทีสุดท้ายนามสกุลเย่ ท่านคุณคือข้อมือที่เป็นพิษในวินาทีถัดมาคอของเขาถูกตัดออกทันทีโดยโรเตอร์ขนาดใหญ่ หัวที่ไม่เต็มใจถูกโยนสูงหลายเมตรโดยแรงมหาศาลของใบพัดและหลังจากนั้นไม่กี่วินาทีมันก็ตกลงไปที่พื้นด้วยความปัง